อ่าเดี๋ยวเรามาดู มะขาม มะขามนี่คือเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวคุณป้าทางนี้กัน
เยอะค่ะตั้งแต่นี่สองฝั่งเลยค่ะ
อ๋อมีเนี่ยครับดูภาพรวมนะครับคือแบบ มันเยอะนะไม่รู้ว่าเราจะ ไม่เราจะไม่รู้ว่าจะดูตรงไหนก่อนคือเยอะมากนะ แล้วก็ไม้หลากหลายมากนะครับ คือเข้ามานี่ก็ได้ได้รู้นะได้ความรู้ออกไปแน่ๆนะครับนี่ มาดู มะขาม มะขามไซส์นี้นะ ไซส์นี้ก็กำลังกำลังสวยกำลังพอดีมากเลย อันนี้คุณป้ารีดใบ
ใช่ค่ะเข้าลวดเพิ่งเข้าลวดใหม่
เพิ่งเข้าลวดใหม่อืม
ค่ะ จัดทรงใหม่
กำลังแตกใบอ่ะสวยมาก
กำลังแตกใบใหม่
อืม โอ้ยไซส์นี้ก็
ไม่แพงค่ะหกพันกว่าบาท
หกพันกว่าบาท
ค่ะ
อืมครับ
ไม้แปดปี
อ๋อบิดสวยๆเลยนะ
นี่ค่ะบิดเป็นไม้เพาะเม็ดนะคะ
พอเมล็ดเหมือนกัน
ค่ะเพาะเมล็ด
อืมมามาดูต้นต่อไปอันนี้ก็มะขามอันนี้ก็ มะขามนี้ เยอะๆสวยๆทั้งนั้นนะครับ ทำรากไว้ดีมากเลย เนี่ยอย่างนี้
มะขามนี่เหมาะกับ ขึ้นบ้านใหม่นะคะให้เป็นของขวัญ
อืม
ตั้งหน้าออฟฟิศหน้าสำนักงานพวกนี้
ครับ
ผู้คนเกรงขามนะคะโบราณถือว่าเป็นไม้มงคลทุกบ้านควรจะมีคนไทยนะคะ
อืมมะขามแต่พวกนี้มันมันจะติดฝักไหมครับ
ค่ะ ติดค่ะ
ติดเหมือนกันเนาะ
ติดถ้าเขาสมบูรณ์เต็มที่ค่ะ
ถ้าสมบูรณ์อ๋อนี่มะขามไซส์ก่อหินสวยๆอย่างนี้ยังไงครับ
อันนี้แปดพันห้า
ราคาหลัก เอาหลักพันอยู่ มันอยู่หลักพันนะแปดพันกว่าบาท เนี่ยโอ้เป็นมันพวกนี้น่าจะอายุไล่เลี่ยกันนะครับเนี่ย
ถ้าต้นเล็กค่ะแต่อันนี้อันนี้แก่กว่า
อ๋ออันนี้จะแก่กว่า อันนี้โอ้สวย ทรงเดียวกันเลยเนาะสวยดี
ค่ะ
อันนี้ก็พอดีไซส์กำลังพอดี
ค่ะแต่คนเดียวยกไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นนะผมก็น่าจะยกไม่ขึ้นเหมือนกัน
หนัก <laughs>
<laughs> นี่โอ้โหมะขามเยอะอะมะขามสวยๆทั้งนั้นเลย
อันนี้จะหมื่นกว่า
อันนี้หมื่นกว่าเพราะว่าใหญ่แล้ว
ค่ะ ค่ะทำรากไว้ด้วยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ ป้าทำรากไว้เองผ่าราก
ผมผ่ารากด้วย
ค่ะผ่ารากให้เขา
อ๋อ
ผุหมดแล้วเนี่ยเขาอยู่แล้วรากเขาอยู่แล้ว
อืม
แยกราก
อ๋อคือมันตอนนี้มันมันมันกว้างไปก็เลยผ่าออก
หาผ่าครึ่งหนึ่ง
อ๋ออืม
เนี่ยกว่าจะเป็นมะขามที่รากสวยไม่ง่ายนะคะ
นี่มะขามแต่นี้ก็หลักหมื่นแล้วเพราะว่าใหญ่แล้ว
ค่ะอันนี้หลักหมื่น
อายุน่าจะเยอะนะ นี่ครับ
อายุเยอะ
อู้มะขาม มะขามสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะอันนี้ก็หลักอันนี้ก็
หลักหมื่นเหมือนกันค่ะ
หลักหมื่นเนาะ
มีต้นเล็กๆอย่างนี้
นี่ไซส์นี้
หลักพัน
สวย อ๋อ นี่มะขาม มะขามนี้น่าจะ หลักยี่สิบสามสิบต้นได้มั้งยี่สิบ
เยอะ <laughs>
เยอะนะ โอ้ นี่ครับ คือก่อหินนะหินแค่หินนี่ก็หลายตังค์แล้ว
หินก็ก้อนหนึ่งประมาณ เก้าร้อยพันหนึ่งอะค่ะ
เก้าร้อยเนาะ มันเท่าไหร่แล้วหินแบบนี้ก็หายากแล้วทุกวันนี้
ค่ะเขาเรียกว่าหินยอด
หินยอด
หินยอดหินหนังช้างที่นี่มีนะคะมีจำหน่าย
นี่ครับ อืม มีจำหน่ายด้วย
ค่ะนี่อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดู
หินหนังช้าง
อ๋อ
หาไม่มีหายากมาก
อืม โอ้อันนี้ ทำมะขามก่อหินมะขามก่อหินนี่กว่าจะทำได้นี่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันเนาะ
นานค่ะบางทีหกเดือนยังไม่กล้าแกะลวดออก
อืม ยังไม่กล้าแกะเลยใช่ไหม
ค่ะ กลัวมันเด้ง
อืม โอ้สวยนะครับอันนี้ก็อันนี้หลักพันหรือหลัก
หลักพันค่ะ
หลักพันนะ
แปดเก้าพันประมาณเนี้ยค่ะ
แต่เก้าพัน นี่ครับมะขามสวยๆโอ้อันนี้มันเตี้ยล่ำดีเหลือเกินเนาะ <laughs> มะขาม
<laughs>
เนี่ย อันนี้ก็กำลังกำลังทำนะครับ
อันนี้ยกคนเดียวไหว
คนเดียวไหว มะขาม
ส่วนมากจะเป็นไม้โครงสร้างให้ไปสร้างต่อ
อืม ก็จะมีจบแล้วก็มี
จบแล้วก็มีค่ะ
กำลังเป็นโครงสร้างก็มี เอาไปทำต่อได้
ทำต่อสนุกนะคะบอนไซสำหรับ
อืม
เด็กๆเดี๋ยวนี้คนสนใจเยอะมากค่ะ
ครับ